มันก็ต่อเนื่องกับ part ที่ แปด ของ Call of Duty World War ทู นะครับ
Still waiting on Pierson.
เรายังคงรอเพียสัน
There's no telling what he'll do, but his record ain't exactly stellar.
บอกไม่ได้ ว่าเขาจะทำอะไร แต่ ประวัติของเขาชัดเจน ถ้านายอยู่นี่พอลฉันรู้ว่านายคงหนักแน่น
If you were here, Paul, I know you'd set him straight. Just hope Zussman and Aiello can hold out till we hit those guns together.
ก็หวังว่า ซูสแมนกับอา ยาโลจะรอไปถล่ม ปืนใหญ่พร้อมกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องบุกขึ้นเนินเขา สี่เก้าสาม นะครับ เพื่อที่จะทำลายปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส ของฝั่งเยอรมันที่ยิงถล่มฝ่ายสัมพันธมิตรนั่นเองครับ ก็มีสถานการณ์วีรบุรุษรออยู่ สอง จุดเลยทีเดียวนะฮะ โอเคปะลุยกันเลยครับ Dog One Outrider นี่คือ Dog One Six ได้ยินไหม ตอบด้วย ทุกหน่วยโปรดทราบ นี่คือแดกวูดไวท์ Dog One Six ได้โปรดตอบกลับด้วย ได้ยินไหม
If you don't mind me saying, sir,
ถ้าหมวดไม่รังเกียจผมอยากเสนอให้เรา ไปจุดรวมพลเลย
maybe we should head to the assembly point.
Not yet.
ไม่ได้ เพียสันจะมานี่
Pearson will get it.
Sir,
หมวดครับ
is it true
จริงไหม
about Pierson getting those men killed at Kasserine Pass?
เรื่องที่ เพียสันพาคนของเขาไปตายที่แคสซูรินพาส
One day, Daniels,
สักวันเดเนียล
when you're leading your own platoon, you find out there's usually two options.
เมื่อ นายนำหมวดของนายนายจะ พบว่ามีแค่สองตัวเลือก
Bad and worse.
คือแย่ กับแย่กว่า
But you focus on your men,
แต่นายโฟกัสที่คนของนายน่าจะทำให้ นายผ่านมันไปได้
because that's what'll get you through.
Tell that to Pierson.
เก็บไว้บอร์ดเพียสันเถอะครับจ่าเพียสัน
Sergeant Pearson, you just pray
นาย ต้องภาวนาไม่ให้เพียสันไปถึงจุดนั้น หมวดครับ
Just got a transmission from Baker.
เพิ่งได้รับสัญญาณจากเบเกอร์พวกเขากำลังบุกเขา
They're going to assault Hill four ninety-three.
สี่เก้าสาม เพี ยสันอยู่กับพวกเขา
Pearson's with them.
ฮะ
He took our guys and second platoon.
เขา พาคนของเราไปรวมกับบทที่สองหยิบอาวุธ เคลื่อนพล
Keep up! Let's go! Let's go!
Maybe Pearson's still at the base of the hill.
เขา สี่ เก้าสามสิบสี่พฤศจิกายน
I'm guessing we're way past that.
หนึ่ง เก้าสี่สี่ป่าเฮิร์ตเกิล เยอรมัน
Keep moving, goddammit! It sounds like our guys!
เสียงมันคุ้นของเรา แดเนียลเป็นไรไหม
Daniels! You all right? Yeah, I'm all right.
ไม่เป็นไร แล้วคนที่เหลือล่ะ
Where's the rest? Pierson took him to attack the guns.
เพียสันนำพวกเขาบุกไปแล้ว
We begged for reinforcements.
เรากำลังคิดถึงกำลังเสริมไอ้ลูกหมาดันทุรัง
Stubborn son of a bitch. We'll come back for you.
เราจะรีบกลับมา
Hurry!
เร็วเข้า พวกเขาต้องการเรา
They need us!
โอเคอดทนนะไอโลเดี๋ยวมาเพื่อน นี่ครับของดี เอ็ม หนึ่งเก้าสองแปด เรียบร้อย ทีนี้มีปืนกลกับปืนอ่าอะไรวะ
Get down!
เฮ้ย โอ้โห
Artillery barrage!
ไอ้บ้าเอ้ยมันยิงปืนใหญ่ถล่มเราด้วย โอเคครับนี่ฮะ เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่งคาบิน
There's no way around. We have to move up this hill.
โอ้โหตกใจเลยมีลูกปืน ใหญ่มา
Stay low and advance.
โอเคฮะเราต้องเข้าไปยึดเนินเขาสวยแตกกระจาย นี่หรือเปล่าใช่ไหม เรียบร้อย เยอะไปหมดตรงนี้ ยังไง แขนโผล่สวย ขออีกที มันเซนะมันเซรอแป๊บ เอ้าสามเม็ดไม่ตาย โอเคสี่ตายครับอย่างน้อยสี่เม็ดตายแน่นอน นู่นเห็นแล้วเรียบร้อยทีเดียวตาย เห็นนะเห็นนะจ๊ะ ไม่ตาย โอเคครับเรียบร้อยจีจี ชอบจริงเลยปืนโคตรนิ่ง สวยเลย ขออีกทีอีกบ้าเอ้ยกระสุนหมดซะก่อน เอ้ามีโดนยิงสวน โอเคเรียบร้อย ตรงนี้ตัวหนึ่งเอาอีนี่ไปกินเลยป่ะ
Grenade out!
โอเคฮะ โอ้มันเยอะจริงๆนะผู้ชม เพียบไปหมดอ่ะ ออกมาสิฟ้า โอเคโอเคเรียบร้อยครับ นู่นอีกสอง
Boys!
ยังไงยังไง ยังไงเรียบร้อยนี่ไงตัวแสบ ยิงสวนมาอยู่นั่นแหละโอเคเรียบร้อยครับสองที่แตก สวย นี่ไหมนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัว โอเคเนี่ยจะวัดแม่นกับจอห์นวิกเหรอ ไม่โดน โอเคเรียบร้อยแตก ไหนอีกครับ เหมือนจะเห็นแวบๆนี่ไง นั่นแหละครับ เคลียร์ให้เรียบร้อยโอเคแตก นี่ไอตัวแสบ
Keep pushing!
อืม สวย ดันดันเพื่อนดัน เข้าไปเข้าไปเข้าไป ไหนอีกนี่อีก
Fire!
ยังไม่เห็นครับ มาแล้วข้างบนโถม
Take them out one at a time!
ไอ้บ้ายิงไม่ทัน โอเคตัวนี้ตัวนี้มันโคตรแซ่บเอาน้อยหน่าไปกิน เอาน้อยหน่าไปกินเมื่อกี้มีแตกเลยฮะแล้วคว้างระเบิดสวย เฮ้ยผมได้ยินเสียงคนขอความช่วยเหลือ
German infantry!
เดี๋ยวแป๊บนะฮะ เนี่ยได้ยินจริงๆนะทางซ้ายมือเดี๋ยวขอไปดูแป๊บนึงนะครับ เอาไอ้บ้าเอ้ยเพื่อนเจ็บโอเคครับไม่เป็นไรมา
Hang on!
พื้นที่เคลียร์แล้วเพื่อนมา กูว่าได้ยินเสียงแว่วๆไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเคลียร์แล้วเพื่อนพื้นที่มันเคลียร์ โอเคครับ ใกล้ถึงจุดแล้ว อ่ะเรียบร้อยฮะอยู่นี่นะเพื่อน
Hang in there, buddy.
โอเคหลบไปก่อนนะหลบไปก่อน
Thanks!
อ่ะฮะได้เวลาไปเติมแล้วครับ โอเคมีปืนอะไรน่าสนใจไหม เฮ้ย เอช จี ซี ซี สวย อ้าว
Get down!
นั่นซิสแมนนี่
Daniels, you made it! Good to see you, buddy.
อ่า ดีใจที่ได้เจอนายเพื่อนเพียสันในจะบ้าได้เนี่ย
What the hell were you thinking?
ทำภารกิจนะสิเราต้องพาทหารช่างไปเคลียร์ป้อมปืนกล
This isn't a...
แต่มันยังมีอีกแดเนียลคุ้มการบังเกอร์เขาจะไปวางระเบิดที่บังเกอร์นั่น
Yes, Sergeant!
ได้ครับจ่า
Daniels, let me know when you're ready!
เออ แดเนียลพร้อมแล้วบอกด้วยนะโอเคเพื่อน เดี๋ยวสักครู่นะครับแป๊บหนึ่งโอเค เหมือนจะกดสี่เหลี่ยมดันเข้าไม่ได้นะฮะ เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ป้อมได้อยู่ซ้ายสโมก บังไปเอ้าเด้งตรงนู้น
Lobbing a smoke grenade!
ไปเพื่อน
Keep your head down and go!
โทษทีเพื่อนสโมกมันได้กลับมา
Go, go, go!
โอเคฮะเห็นละเห็นละป้อมปืนอยู่บน อ่ะทางนี้แน่นอนไปเพื่อนบังเกอร์
Go, go, go! M G fire interrupted!
โอเคครับ ต้องคุมกระดานช่างขึ้นไป โอเค น่าจะต่อได้เลยนะครับ
Go, go, go!
ไปเพื่อน เดี๋ยวสโมกให้
Lobbing a smoke!
สวย
Fire suppressed!
อ้าวแล้วมาหมอบอะไรตรงนี้ล่ะเพื่อนไปต่อสิ ไปต่อเร็วไปต่อเร็ว
Now's your chance!
โอเคเอาเอาเริ่มโดนยิงอ๋อโอ้โหอยู่ตรงนี้สวย
Let me know when to go!
ปืนกระบอกนี้โคตรนิ่งนะท่านผู้ชม ซ้ายนะครับเห็นแต่เห็นแต่ลูกปืนไม่เห็นตัวโอเคเรียบร้อย
I got him!
โอเคน่าจะเคลียร์หมดแล้วฮะ
Lay down fire on that M G!
เพื่อน พร้อมยัง โอเคครับ smoke ตรง นี้เลย
Smoke grenade out!
ไปเพื่อนโอกาสสุดท้าย
Clear!
smoke หมดแล้ว
Should I go?
เอาให้ถึงเพื่อนเอาให้ถึง สู้เขา เราขึ้นไปส่งไม่ได้นะครับเพราะเขาไปวางระเบิด โอ้โหโอ้โหมันยิงยับ โอเคเราเป็นตัวล่อให้ สวยเพื่อนอ้าว ปาร์เกอร์
God damn
ปาร์เกอร์ ไม่ไอ้บ้าเอ้ย จุดระเบิดอะไรของมันวะเนี่ย
Bunker's clear!
เอ้า
Move in!
ไม่ใช่ นี่ไง โอ้โห โอ้ปาร์เกอร์ผู้เสียสละไอ้บ้าเอ้ยมันกดชนวนระเบิดยังไงของมันเนี่ยโอเคครับมาลุยกันต่อ
How many casualties?
ตายกันไปเท่าไหร่แล้ว
We executed the mission.
เรายอมสละชีพเพื่อ ภารกิจเท่าไร
How many? Our instructions were to take this hill.
คำสั่งของ เราคือยึดเนินเขานี่นายควรรอพวกเรา
You should have waited for us. There wasn't time.
ไม่มีเวลาแล้วเราได้รับคำสั่ง
What about our... We had orders! The hell with our goddamn orders!
นี่สำหรับคำสั่งบัดซบ นายคิดว่าเราอยากทำเหรอ
We are cogs in the machine, Joseph.
เราติดแงกกับ ปืนกลโจเซฟ
We start going our own way, the whole thing breaks down.
เรา เริ่มต้นภารกิจทุ่มทุกอย่างเพื่อทำลาย
When did you forget that?
มันนายลืมแล้วเหรอแต่นี่คือคนของเรา
These are men!
คนของเรา
Our men! When did you forget?
นายลืมแล้วเหรอ
Those one fifties are still firing on our position.
ปืนใหญ่ หนึ่ง ร้อยห้าสิบ เอส ยังยิงถล่มพวกเรา
Keep moving.
ไปกันต่อ
We're taking them out.
เราจะจัดการพวกมัน โอเคครับโคตร
Daniels, artillery is ahead.
เดือด
Get that door open.
ไม่ใช่สงครามที่เดือดนะฮะเพียสันกับเทอร์เนอร์นี่โคตรเดือด โอเค อ่าก่อนไปเปิดประตูนะครับขอเก็บ first aid ก่อนสวยได้มาสามแล้วครับมา ทีนี้ก็ได้เวลาไปจัดการไอ้ปืนใหญ่บ้านะสักทีฮะตั้งแต่ part ที่แล้วแล้วนะครับ โอเคมาถึงแล้ว ต้องระวังตัวนะครับค่อยๆไป
Daniels, grenades and smokes!
แป๊บหนึ่งเพื่อน ดูแล้วว่ามีระเบิด
Enemies in the junction!
นี่ไง อีกบ้าสวยแตก เยี่ยม ลูกซองรู้นะว่าลูกซองยังไง ไม่ไหวแล้วครับ นี่แน่
Grenade!
โอเคเดี๋ยวค่อยเบิกใหม่มาเพื่อน
Toss him over! Here you go!
สวย โอเคครับ เอาเอาเอามีเซมีเซ เรียบร้อย เคปืนปืนนิ่งและแรงมากเลยครับ โคตรเอาเฮ้ยซ้าย โอเค ไหนอีก เฮ้ยข้างหน้า อืมไปที่ อึดอึดตายยากซ้ายนี่ไงไอตัวที่ยิงเราเมื่อกี้
Ammo when you're ready, Private. Enemies down!
โอเคครับหมดแล้ว นะฮะ
Daniels, get a thermite on that gun!
มาเก็บ first aid สวยนี่ไงไอ้ปืนตัวแสบ ระเบิดไปซะ อัด smoke เข้าไปครับเธอไม้มัน
Fire the hole!
ระวังระเบิด เรียบร้อยแตกหนึ่ง
Daniels, I got ammo.
น่าจะเหลืออีกสองกระบอกนะฮะอุ้ย อีกบ้าตกใจหมดตัวพ่นไฟ
There's more guns up ahead!
โอเคครับ
Keep moving!
ต้องระวังนะฮะเข้าบังเกอร์โอ้โหดีเลยเฮ้ย โอเคผมกลัวไม่ตาย เอาละเห็นละ มาเอาระเบิดไปกินครับ สวยเด้งงาม เรียบร้อย จี จี เคลียร์ครับเคลียร์ ช็อตเมื่อกี้เด้งโคตรงามโอเคฮะเหลืออีกสองกระบอก จากที่เราเห็นใน part ที่แล้วจะมีอยู่ประมาณสาม กระบอกโอ้โหข้างหน้า
This is it! Last one fifties!
เต็มไปหมด
Ready when you are!
ได้หนึ่งนะครับ ค่อยๆไปลงมาเต็มเลยนี่ไง มาสิ มาดิ อี สวยแตกสอง ใครคว้างระเบิด ข้างหน้าเฮ้ย โอเคฮะ สวยเป็นปืนที่ดีมากบอกเลยเอ้าตัวนี้ไม่ตายนี่บ้านี่มันตายแล้ว นี่ไงเจอแล้วฮะแต่เหมือนเรายังทำลายไม่ได้อ๋อยังมีอยู่ อะไร เอเติมกระสุน ไปต่อครับ ยังพังปืนไม่ได้นะแสดงว่ายังมี หน่วยคุ้มกันอยู่ ไหนจ้าที่รักมอบตัวเถอะ ดูเงียบๆนะฮะ ไม่มีอ่านั่นไงข้างหน้านั่นไง เคเด สวย
Clear the area!
เยี่ยมตัวสุดท้าย หมดยัง หมดยัง มีอีกไปไหน ไปไหน โอเคเรียบร้อย
Enemies down!
อ่ะหมดแล้วครับ
Hit the last gun!
มา จัดไปครับทำลายมัน ปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส ของเยอรมัน จุดระเบิด ยัดเข้าไปขันให้แน่นแล้ว รอ
Charge is planted!
เอ้า อะไรมาไทเกอร์มา เอ้าโอ้ยกำลังเสริม
We still got some thermite!
ไอ้บ้าเอ้ย
It has to be!
โอ้โห
Pearson and I will draw its fire!
part ที่แล้วเอารถถังเชอร์แมนก่อนยิงไท เกอร์ตาย
Daniel, you plant a thermite on the back!
แล้ว part นี้รถถังไม่มีสักคัน
Now move!
ยังไงล่ะงานนี้ โอเค อือหือไม่ไปจัดการรถถังนี้ด้วยภารกิจ บ้าไปแล้ว ยังไงโอเคครับสวยฮะแตกสองชุด อ่ะเห็นนะเรียบร้อย มีอีกตัวครับอีกตัว จะทำอะไรจ่านี่เลยจะยิงแอบยิงจ่า
Point him out, Sergeant!
จ่า นี่ไงโอ้โห กำลังขย่มซุส
I need ammo, sir!
แมน โอเคครับ
It's here, Private!
สวย ต่อครับต่อต่อ เพื่อนเอายาลืมไปยังเต็มอยู่แป๊บนึงฮะ เพื่อนขอยาหน่อย
I need that aid kit!
โยนข้ามมาเลย โอเคครับอ่าเรียบร้อย เริ่มจัดการรถถังยังไงเลยทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ จัดการกับฐานราบมันก่อน นี่ไงเจอแล้ว เอาดิเอาดิ อะไร โอเคเรียบร้อยครับสี่เม็ดตายเหมือนกัน เสียงรถถังมาครับรอแป๊บนึงนะฮะ โคตรใกล้นี่ไง มาแล้ว แล้วจะจัดการรถถังไทเกอร์ไงเดี๋ยวผมนี่งงเอาเคมีจุดขึ้นครับอ๋อเข้าด้านหลัง แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เคลียร์พื้นที่ก่อนเคครับมา ชาร์จหลังรถถัง อ๋อเธอไหมมันครับใช้ระเบิดควันจุดเหมือนเดิม สวยเผาห้องเครื่อง เติมอีก มาเติมมาเติมโอ้โหเต็มไปหมดเอาแล้วข้างใน มีอีเวนต์ ยังไง
You gonna be okay?
เอาโอเคครับเพื่อนรอดสวยเพื่อนมาช่วยกันเพื่อน โอ้โหมาเต็มเลยครับ อยู่ไหนเนี่ย เพื่อนอย่าเพิ่งตายเพื่อนอุตส่าห์ช่วย ไหนนะครับบนหัวเมื่อกี้ มากันเป็นสิบนี่ไงเห็นเห็นนะเห็นนะ เอาข้างหลังมาโถม ได้เดี๋ยวรู้เหลืองรู้เหลือง สวย วิ่งมาตอนระเบิดอยู่พอดี บ้าเอ้ย บอกบอกแบมแบม อะไรเนี่ยสวยครับ ตัว ยังไม่ตาย เคเรียบร้อย โคตรเดือดนะผู้ชมบอกเลยโอ้โหลูกซอง รู้เรื่องรู้เรื่อง รู้เรื่อง รู้เรื่องเจ้าลูกซองสู้กับปืนคาร์บินเหรอบ้าเปล่า เรียบร้อยฮะแตก โอเค เออ มาแล้วรถถัง เต็มหน้ารอแป๊บนึงครับจุดขึ้นแล้วนะฮะ โคตรระทึก โอเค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 รอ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  จ้าเอ๋โอ้โหปืนใหญ่จริง จ้าเอ๋โอ้โหสองนัดติด ว่าเอ้ย มีอีก โอ้โหเห็นแล้วครับหน่วยคุ้มกันมัน
Toss it out a grenade!
อย่างน้อยสามตัว สวย ระเบิดไม่โดนนะฮะแค่ป่วน นี่ไง หมดยัง โอเคครับ วัดดวง บวกรถถังจังหวะนี้แหละไอ้บ้าเอ้ยใครยิงไม่รู้แป๊บหนึ่งนะ ครับ
Get another one on there!
อยู่ไหนเนี่ย เอ้าหาไม่เจอเดี๋ยวเธอไม่มีช่างมาเถอะครับ ตูดปั๊บปั๊บมาแล้ว ยัดตูดมันไปเลยห้องเครื่องพอดีฮะสวย แตก เฮ้ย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 อย่าไหลอย่าไหลอย่าไหล เอ้ย ต่อหน้าต่อตา แล้วไปต่อ
It's Perez!
นั่นพิเรส
He's hit!
เขาโดนยิง โอ้โหมาอีกสอง
It's okay.
ไม่เป็นไร
I've got you, son.
ฉันมาช่วยแล้วลูกชาย
Ah! Lieutenant!
หมวด
Ah, Ami.
ไอ้บ้าเอ้ย มันยิงหมวด
Verfluchten Schweine.
เอาเอายังไงล่ะทีนี้มันสับกระสุนพอดี
Sie werden uns nie schlagen.
ยังไงครับ
Was machen Sie denn hier auf unserem Kontinent?
เอานี่ไง
Arschlecken, verfluchten Menschen.
จะเอา อ๋อมันยังไม่ตายครับต้องซ้ำ ทำหมวดเหรอ เทอร์เนอร์ กำลังเสริมของศัตรูถอยก่อน
I'm not, not gonna make
ฉัน ไม่รอดแล้ว
it. Leave me.
ทิ้งฉันไว้
I got you.
ผมจะพาคุณออกไป
Go.
อีกบ้าเอ้ยมากันเต็ม
We're not gonna make it!
โอเคเน้นยิงเซก่อนแล้วกันนะฮะ นัดเดียวไม่ตายด้วย อีกบ้าเอ้ยเดี๋ยวมันได้ปืนลูกโม่อีก ตายยากตายเย็น โอเคครับ กระสุนหมดอีก โอเคหมวดไม่เป็นไรแล้วหมวด อยู่กับผมก่อน เทอร์เนอร์ หมวด นายต้องพาคนของเราออกไปจากนี่ ไม่เรายังไหว นายต้องถอนกำลัง ไม่ เราจะไม่ทิ้งนายไว้นี่
Get me up, I'll hold him off.
พยุงฉันขึ้นฉันจะถ่วงเวลาพวกมันไปได้แล้วไป
You have to go! Go!
เป็นเกียรติมาก
No sacrifice too great.
ไม่มีการ เสียสละใดมากเกินไป
Go.
ไป ถอนกำลังหมวดไปไปถอนกำลังผมทำไม่ได้นี่เป็นคำสั่งไม่ไม่ ไม่
Sir,
จ่า
I thought you might like this.
ผมคิดว่าจ่าชอบเจ้านี่
You thought wrong.
นายคิดผิดแล้ว
You see,
เห็นไหม
we're in a whole new world, Daniels.
เราอยู่ในโลกใหม่แล้วเดเนียล โลกของฉัน
My world.
และเดิมพันด้วยก้น
And you can bet your ass that I will not shrink or waver from my responsibilities in any way.
ของนายเลย ฉันจะไม่หด หัวหรือวอกแวกจากความรับผิด ชอบของฉันแน่
So I'm making you second.
ฉะนั้นฉันจะให้โอกาสนาย
And you will support me one thousand percent.
และ นายจะสนับสนุนฉันพันเปอร์เซ็นต์
And you'll make damn certain that all those men do the same.
และนายจะ ทำให้พวกที่เหลือทำแบบเดียวกัน ไม่งั้นฉันจะคิดว่ามันคือการละทิ้งหน้าที่
Anything less, I will consider a dereliction.
ไปพ้นหน้าฉันได้แล้ว
Now get out of my sight.
ได้ trophy ด้วยนะครับ Our Man นะฮะคนของเราครับ
Turner covered our retreat and died in the process.
เทอร์เนอร์ คุ้มกันให้เราได้ล่าถอยและตายใน หน้าที่
That ain't easy to write
มันไม่ง่ายที่จะ เขียน หรือยอมรับ
or live with. He made sure we got out and kept the convoy safe so he didn't die in vain.
เขา ทำให้แน่ใจว่าเรารอด และทุกคนปลอดภัย เขาไม่ได้ตายแบบไร้ค่า
At least that's what I keep telling myself.
อย่าง น้อยนั่นคือสิ่งที่ฉันบอกได้ โอเคครับสุดท้ายเราก็ยึดเนินเขา สี่เก้าสาม แล้วก็ทำลายปืน หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส ของเยอรมันได้นะฮะแต่ว่าเราต้องสูญเสียนะครับผู้หมวดคนสำคัญของหน่วยไปนะฮะและในภารกิจนี้ก็สามารถทำสถานการณ์วีรบุรุษครบทั้งสองจุดนะครับ ก็เป็นธรรมดาของสงครามนะครับต้องมีสูญเสียนะฮะแต่ไม่คิดว่าต้องมาเสียคนสำคัญของหน่วยไปขนาดนี้นะครับ กำลังมันเลยนะฮะเอาไว้ไงเดี๋ยวเรามาต่อ part หน้าแล้วกันนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วพบกันสวัสดีครับ bye ครับ